ไหนแฮกลมปิดแล้วไปไหนนะ
ห้องมาช่วย
หรอ ไปทำอะไรลูก
ไปทำไม
ไปทำอะไรมาที่ห้องน้าสร้อยไปทำอะไร
ไปวิ่งออฟ ไปวิ่งออฟ
ครับ ทำอะไรอีก
ไปวิ่งออฟ
ครับ
ไปวิ่งออฟ
ทำอะไรอีก
ก็ให้
ดู Pop View ไหม
อยู่
ดูอะไรนะ
อยู่บักอยู่
ที่ไหน
ที่เข้ามาช่วย
อ๋อ แล้วไปเล่นน้ำไหม เล่นน้ำในอ่างไหม
แม่
ใหญ่ไหม
ยาย
ใหญ่แค่ไหนอ่างใหญ่แค่ไหน ไหนทำมือที่อ่างมันใหญ่แค่ไหนนะ ใหญ่แค่ไหน เท่าไหน
เหมือนที่อีกไกลไกล
อ๋อ เหมือนที่ไกลๆที่โรงแรม เครียดอะไรอ่ะ หาใครหาใคร จะไปหาใคร
ไม่ใช่
เอาดอกไม้ไปได้ไหม
ไม่ได้
หรอ ทำไมอ่ะ
เอาไป
ฉีกได้ไหมครูเอาไปฉีกที่ห้องน้าสร้อยได้ไหม ทำไมอ่ะเรา
จะไม่ใช่แวะ
โอ้ มันเลอะไหม มันจะเลอะโอ้
เยอะ
มันเลอะเทอะใช่ไหม มันก็สกปรกใช่ไหมลูก
ไม่เย่เว
ไม่เย็นเลยเหรอ เกี่ยวอะไรกันเนี่ย